ครั้งอะพี่กิฟอะ
เอามาฉันฉันจับให้ไหม
พี่กิฟแน่ใจว่าพี่กิฟจะจับมันได้
ทำไมอ่ะ
คือช่วงอยากลองของ
พกพาสะดวกมากเลยเพราะขวดเขาเล็ก
ออก้า มานี่ โดนกัดนะกล้ามานี่แล้ว
เวลาดัปเปอร์ไปเที่ยวข้างนอกเงี้ย เราจะพกขวดเนี้ยไปให้ดัปเปอร์ทุกที่เลย งานหยาบแล้วค่ะ ลุกขึ้นไม่ได้
เตยมันทำร้ายเตยมันกัดเตยหมากัด เตยช่วยด้วยเตยหมากัดเตยหมากัด
ลูกใครๆก็โอ้โหหมาอยู่ไหนคนอยู่ไหนเดี๋ยวก่อน
เขาเป็นทิชชู่เปียกตอนเนี้ยที่เปียกหนักมากเปียกที่สุดแล้วนะคะ
อุ้ย
ใช่ เปียกจริง
เหมาะสำหรับหมาที่ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย และเกิดการอักเสบได้ง่ายนะคะ ทัก อินสตาแกรมเรามานะคะ
ไปกินน้ำไหม
ข้อความมาหาเราเราจะส่งไปให้ใช้ฟรีเลย
อ่ะ
เธอนี่สิ
อุ้มมันไว้อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มมันไว้อุ้มไว้อุ้มมันไว้เออ
โอ้
ๆเธอมัน
อุ้มมัน
มันแบบ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เธอ
อื้อหือ
น่าน่าน่า
อื้อหือขอประกันหมอศัลยกรรมก่อนแล้วตอนนี้เสียวมากเลยอ่ะ
เราทำงานกันขมักเขม้นมากเลยนะ
กอดหน่อย
เพื่อที่จะมาตื่นเช้ากว่าเดิมในวันอาทิตย์ ปกติวันทำงานก็คือแบบ
ดูดิ ข้าวยังอยู่นั่นเลย
ข้าว
ทำงานก็คือ
ข้าวก็คือเซเว่น
ตื่นตีห้าหกโมงใช่ปะพาหมามาเที่ยวคือตื่นเท่าไหร่ตีสามตีสี่
เออ
เมื่อกี้ขับมาข้างๆแล้วแบบทะเบียนคุ้น
เราก็ใช่เฮ้ยบอกไอ้กิฟหลับ
นี่ก็คิดว่าใช่แต่ว่าทำไมมันไม่เห็นมีหัวแดปเปอร์วะมันนอนเหรอ
ๆใช่ แล้วตอนแรกอะจะโทรหาพี่กิฟแล้ว แต่กลัวพี่กิฟนอนอยู่ก็เลยไม่โทร
เออ
ก็เลยส่งไลน์ไปแทนว่าเนี่ยใช่ทะเบียนนี้หรือ
อ๋อ
หลับ
เปล่า
หลับ
ยัง
วันนี้เราเรามาอยู่กันที่ฉะเชิงเทราใช่ปะแล้วตรงนี้คือที่ไหนนะพี่กิฟ
เขาเรียกว่าท่าตะเกียบ
ท่าตะเกียบ
ใช่แต่เป็นโฮมสเตย์ของสอนไล่ พอดีมีคนเขาบอกว่าให้มาที่นี่
จะบอกว่าวันนี้เราเอาเอาของมาฝากด้วย
พี่หนุ่ยเอาแฟ้มมา อืมขอบคุณ
เราเอาของมาฝากทั้งเพื่อนที่มาเที่ยวกับเรา
ขอบคุณ
แล้วก็เพื่อนที่กำลังดูช่องนี้อยู่ด้วย นะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ต้องเล่นเกมอะไรเลยได้ง่าย ๆ เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราขออุบไว้ท้ายคลิปก่อนนะคะ ทุกคนค่อยๆดูนะ อย่าเพิ่งกระโดดจากตอนนี้ไปท้ายคลิปเลยนะ <laughs> ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ อย่ารีบ แนะนำก่อนเลยค่ะ สมาชิกในทริปนี้บ้านนี้นะคะ เป็นบ้านบล็อกเกอร์ชื่อดังของวงการหมาเลยนะ คนที่มีหมาคือไม่มีใครไม่รู้จักบ้านนี้นะบ้านหมาสองใบ
เตอร์ไปจูง เตอร์ไปจูง
เอาดัปเปอร์ไปซิ
เออแบบเปอร์ไปซื้อเออแต่จะได้ถ่ายเออแล้วบอก
ครั้งอะพี่กิฟอะ
เอามาฉันฉันจับให้ไหม
พี่กิฟแน่ใจว่าพี่กิฟจะจับมันได้
ทำไมอ่ะ
พันเอวไปทั้งตัวเลย
พันเอวไปทางต้น
อะ
พันเอวไปทั้งตัวเลย
อ่ะ
อยากลองของ อยากลองของ อยากลองของ
มากกว่าเตยตองสองคนสองตัว
แม่อยากลองของ
เป็นไงอ่ะ สองตัวนั้นสู้แรงตัวนี้ได้ปะ
ได้
ไม่ได้หรอ
สองตัวยังไม่ได้เท่านี้เลยอ่ะ
ตอนนี้ไงบ้านออก้า
แก๊ปมันรู้มันลากไปแล้วเห็นแก๊ปมันลาก
เรา
เออช่วงอยากลองของ อยากลองของ
เดี๋ยวขอหยิบของก่อน ขอหยิบของก่อน
วันนี้
ห่วงของกินแล้ว
อะไรอ่ะ อ๋อ
tie-in tie-in
ไอ้นี่ใช่ไหม
วันนี้วันนี้วันนี้เราเอาของอร่อยมาคืนพี่กิฟต์
เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวเก็บของเซเว่นก่อน
เอ้ยเรา
กิฟต์
เออ
นี่ค่ะ
อันนี้เปลี่ยนแล้วครับ
เป็นร้านอันนี้เป็น
ไปแล้วหนึ่ง
อันเนี้ยเป็น สรุปฉันจะได้ tie-in ของไว้เนี่ย
ใบตองมองแล้วใบตองสนใจของเขาลูก
อ๋อ พ่อลูกเธอ
ดูดูดูเจ้าถิ่นมาแล้วให้ขนมเลยต้องใส่ ก็ เอาถ่ายต่อมากลับมา
เดี๋ยว
แกไม่ปล่อยแล้ว
แกไม่ปล่อยอะไรนะ
ฉันจะตาย
วันนี้เอาสโคนมาฝากอร่อยมากๆเป็นสโคนร้านอร่อยนะคะร้าน wittyville นั่นเองในนี้นะคะมีทั้ง plain มีทั้ง green tea Earl Grey Nutella นะคะและที่สำคัญก็คือสโคนมาในรูปแบบของรสชาติคาว กินอะไรเข้าไปอ่ะน่าจะเป็นอันนี้แหละรสคาวเบคอนกับชีส ร้านนี้นะคะใครอยากไปตามนะอยู่ที่อารีซอยหนึ่งและซอยสองนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยู่แถวนั้นนะคะก็สามารถสั่งผ่านไลน์กับโรบินฮูดได้นะเขาก็มีทางนั้นเหมือนกัน ไม่พอนะคะบ้านที่สองนะคะ นี่ค่ะ
ฝากไว้นานแล้ว
วันนั้นเราไปพังงากันแล้วเราเห็นเธอไม่มีเราก็เลยเอามาให้ใช้เดี๋ยวขอ
เออไม่มีจริงๆ
ให้กล้องดูก่อน อันนี้คือสเปรย์ไล่ยุงของ Protective นะคะพกพาสะดวกมากเลยเพราะขวดเขาเล็ก
แล้วก็ มานี่ โดนกลับมากล้ามานี่แล้ว
เวลาดัปเปอร์ไปเที่ยวข้างนอกเงี้ยบางบางที่อ่ะเราต้องไป drop หมานานๆใช่ป่ะหรือเราไปกินข้าวแล้วหมาต้องอยู่ที่เดิมๆนานๆเงี้ยมันจะมีพวกแมลงพวกยุงนะไปตอมไปกัดเราก็เลยจะพกขวดเนี้ยไปให้ดัปเปอร์ทุกที่เลยขวดเล็กกระทัดรัดแล้วก็ที่สำคัญคือ
เออนี่บ้านเขานะเธอ
เคยเห็นแต่อันนี้ที่พี่แจ๊คพกปะใช่ไหมสีนี้
ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยคือไหนๆเราก็สั่งของของเขามาแล้วนะไล่ยุงอันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาซึ่งเราก็ยังไม่เคยใช้ไหนๆเราซื้อแล้วเราก็เลยสั่งมาให้เธอลองมันคือไล่มดไล่แมลงตัวเนี้ยก็คือฉีดบนพื้นผิวอะไรก็ได้ที่ต้องการฉีดบนโต๊ะก็ได้แต่ไม่ต้อง
อ้าว ฉีดแม่แล้ว <laughs> ยุงกัดบ่อยจัง
ฉีดแม่ เดี๋ยวนี่มันไล่มดไล่แมลงเว้ย
เอามันจะได้ไป
เธออย่าฉีดผิดนะอันนี้ไล่อันนี้กันยุงนะอันนี้ไล่มดนะสีชมพูอะ
โอเคฉีดสีนี้
ที่ tie-in มาเมื่อกี้สองอย่างเนี่ยไม่ได้สปอนแต่อย่างใดเลยนะเป็นอะไรที่เราแบบลองใช้จริงแล้วเรารู้สึกว่ามันดีจริงๆแล้วอันนั้นก็ลองกินแล้วนะคะไม่ใช่สเปรย์นะหมายถึงคาโคน
อันนี้กินแล้ว
อันนี้ไม่ได้กินอันนั้นไม่ได้กินและที่สำคัญคืออย่างที่เราบอกว่าท้ายคลิปนะคะเราจะมีแจกของให้กับคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยยังไงขออุบไว้ก่อนบอกรายละเอียดตอนท้ายคลิปนะ
กรอกปาก
ลงไปแล้วอ่ะ ขึ้นยากด้วยอ่ะ
ไหน
มันเป็นหลุมลงไปเลย
ใคร
พี่เตย
อ๋อ
สาวน้อยของเราไปซะแล้ว
แล้วใครจะลงไปอุ้มมันอ่ะ
ไม่รู้มันลงไปยังไงอะไม่รู้เลย
เฮ้ยขึ้นไงอ่ะ ขึ้นยังไง
มันลงไปยังไง
ไม่รู้มันมันมันมีแล้วมันก็เนี่ยไปทางเนี้ย ขาไม่ดีนะแต่ดิ่งลงไปเลย
อยากลงไม่อยากลง
ออก้า
เขาอาจจะสไลด์ลงไป
เอาอีกแล้ว
เธอจับลูกมีหมา
อ่ะ
แล้วแล้วตัวนั้นจะ
ไม่เป็นไร
ไอตัวเนี้ยอยาก
ลงไหมอ่ะ
นี่ไม่เป็นไรหรอก
ลงมันจะลงตาม
โอ้ลงแล้วโอ้ตายแล้ว
นั่นไงมันไปแล้วน่ะรู้ยังมันลงยังไง
เดี๋ยวไอ้คนนี้ตามอีก พี่แดบบอกไม่ลงนะ
เฮ้ย มันไปแล้วนะน้อง
ออก้า ขึ้นมา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยอันนี้ดูทำหน้า โอ้ยเปียกหมดเลย
โอ้เขาขึ้นมาได้ด้วย
ก็ขึ้นได้นี่นะ
แล้วคนนั้นน่ะ
ขึ้นไม่ได้
คนนั้นขึ้นไม่ได้
ลงได้อย่างเดียว
พ่อคะ งานหยาบแล้วค่ะ ลูกขึ้นไม่ได้
ดูเสียงร้องแล้วนะ ออก้าขึ้นมา ขึ้นมา รอ
ในนี้ใครสะอาดสุดตอนนี้
พี่แดบ กล้ามานี่ ขาก็ไม่ดีเดี๋ยว
เทปที่แล้ว เทปที่แล้วตัวนี้โดนตี เทปนี้ตัว
เฮ้ยเองอะ
ตรงนี้ตรง
มันชอบอย่างเงี้ย ตอนไปดำน้ำ
ขาก็ไม่ดี เละตั้งแต่ต้นเลย
ไม่ใช่ลูกใช่ไหมครับ แม่
แม่
เฮ้ยแต่คลิปลาแวร์อะ คือคนซื้อเยอะมาก
ว้าว
แล้วมันประจวบเหมาะกับเพชรเอ็นมีอ่ะคือพอก่อนที่จะจะลงมั้งเขาขึ้นมาแล้วว่าลดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
พี่เหมย์สวัสดีค่ะ
มาช้าที่สุด
ไม่ไหวแล้ว
หาห้องน้ำ
เออเห็นไหมทุกคนหาห้องน้ำ
พี่แจ๊เราอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เราบอกให้กัด name tag ให้ลูกอ่ะหมายถึงใส่ให้อ่ะกลัดแบบ
อ๋อกระดาษ
ดู
เฮ้ยเป็นฉันฉันก็ทำอย่างนั้น
สีเสมอกันน่ะ
หัวหัวเกรียนเหมือนกัน
ไม่ใช่ไหมครับ นี่ยาวกว่านี่อยู่ข้าง
เอออันนี้ใส่ถุงเท้ามาใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับ เป็น dalmatian ปลอมถุงเท้า
แล้วดูแดวดิ
ถุงเท้าข้อสั้น อันนี้ถุงเท้าข้อยาว
เฮ้ย เอ้ยน่ารักว่ะใส่ถุงเท้า
รับแวร์ปะเนี่ย
แล้วแบบแบบว่าเบามาก เหมือนไม่ใส่ นักเรียนข้อสูง
หน้าสูงยันหน้าเลยอ่ะ
ว้าย หางฟาดหน้า
โดนขึ้นกันแว่นเลยอ่ะ
มันเป็นแม่เหล็กกันแล้วน่ะ
เออเนี่ยมันต้องอย่างนั้น
แต่ละคน แต่ละคนกระโดดท่าเดียวกันเลยนะคะไม่มีการเรียนรู้ใดๆทั้งสิ้นว่าตัวข้างหน้ากระโดดแล้วเป็นยังไง
เอาไม่ต้องใส่ ตองมันร้อยพี่มันลงหรือวะ
เดี๋ยวนะ เอาคิดกันนะใบตองคือตัวไหน
ใบตองสีม่วง
สีโอเค
ลงมายัง ใบตองใบตอง เอาจริงถ้ามันไปเข้าอยู่ในสวน อะไรของมันวะ
เขาเป็นช่างกล้องระยะไกล ไกลจนมองไม่เห็นอะไรเลย
เอออ้าอยู่ไหนล่ะ ลูกใครๆก็โอ้โหหมาอยู่ไหนคนอยู่ไหนเดี๋ยวก่อน
โฟกัสที่ดอกหญ้า
เล็กมาก โอ้
เตยมันทำร้ายเตยมันกัดเตยหมากัด เตยช่วยด้วยเตยหมากัดเตยหมากัดเตยเร็วช่วยด้วยหมากัดเร็วหมากัด หมากัดนี่ช่วยเตยเร็วหมากัดดูดิหมากัดเตย
ลูกรักพ่อมากเลย
เตยหมากัดเตย เตยหมากัดเตย
มาเข้าอีกแล้วไปเลย
เออออมันยอม
แต่กับพี่แดบไม่ยอม
เห็นไหมเธอปัญหาอยู่ที่อะไรเห็นหรือยัง
เฮ้ยไม่มีไม่เห็นเลยไม่มีปัญหาอะไรแถวเนี้ย
ตัวตัวบูอะ
โอ้ยโอ้ยเนี่ยนะ
ชัดเจน
Look at those palm trees dance!
สองตัว
เราจะเดินรอบเขื่อนเลย
อ๋อเขื่อนนี้ที่บอกว่าไม่สามารถเดิน
ใช่
เพราะว่าใหญ่มาก
เพราะว่ามันกว้างเกินกว่าที่จะเดินได้อ่างเก็บน้ำอื่นลุยได้
ไม่เป็นไรเรามีเวลาอีกสาม
เห็น
สบาย
ชั่วโมงในการเดิน
เห็นนู่นปะ นี่เห็นว่าเห็นนู่นปะกันเลยนู่น
เรามีเวลาอีกสามชั่วโมง
เดินไปค่ะเดินไปเรื่อยๆ สามชั่วโมงอย่าลืมเดินเดินแล้วลืมเผื่อเวลากลับด้วย
เดินกลับ
ต้องกินอะไร
เราไม่หิว
<laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่หิว
เดี๋ยวหอยทิ่ม
อ๋อมีอะไรไหม
ไม่ต้องไม่หิวสิลูก
ขอดู เอากินไปหมดแล้วด้วย
แอปเปิลไม่ Good boy เก่งมาก ไปกินน้ำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งหน่อย
<laughs> ขอนั่งหน่อย
โอ้ยเข้าไปแล้ว
ดีท่อไม่ร้อน
โอ้ หัวพี่แดบแบบว่าโห
บริการเช็ดรถไหมครับ
อืม
โหแล้ว
อือหือ หัวโขกอีก
เฮ้ยกระเป๋าอ๋อก็ทีเดียวกินน้ำกัน
โอ้ยเดี๋ยวเท้าจุ่มน้ำ
กล้าไหมนี่
ออกมา
เอาเหรอมันจะเอาจุ่มน้ำเหรอ
ไม่จุ่มเลย
อ๋อตกใจ
ไม่จุ่มค่ะแต่บางทีกะระยะผิดค่ะ
กันระยะ
กระโดดลงไปในน้ำ
มันสายตาไม่ค่อยดี
กลับมานี่มาให้พี่ๆเขากินน้ำก่อนลูก
ล้างก่อน อ้าวปิดก็ได้อะ
ขาวนะ ปิดก็ได้ ปิดแล้วก็อยากกินเนี่ย
มันดองมันไม่เห็นกินกันเลย
ของออก้าอร่อยอยู่คนเดียวอะ
อืม
อืมชอบกินน้ำแข็งอ่ะ
เห็นไหมเราเดินมาสักพักนี่ออก้าเล่นเล่นเลอะแล้ว
กะ
นี่วันนี้เราเลยพกตัวนี้มาด้วย A Box นะคะทิชชู่ของ A Box Thailand นะคะ
เหรอสองคนเนี้ย
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณพีทก่อนเลยที่ส่งทิชชู่เปียกผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ Dapper ลองใช้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ ปกติ Dapper เนี่ยจะใช้ทิชชู่เปียกที่ของแบรนด์อื่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่ตีนโตไง
เท้าใหญ
กว่าจะ
่
อ๋อเท้าใหญ่เท้าใหญ่ กว่าจะเช็ดเสร็จเนี่ยก็คือทิชชู่แห้งไปแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยคุณพีทอะยืนยันเองว่าเขาเป็นทิชชู่เปียกตอนเนี้ยที่เปียกหนักมากเปียกที่สุดแล้วนะคะ
ใช่เปียกจริงๆ
เปียกที่สุดนะทิชชู่เปียกตอนนี้เลย
เออ คือแบบไว้ในรถแบบแห้งๆแบบรถมันชอบตากแดดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหลือแบบ
ร้อนๆ อ่า
ไอ้นี่ไปกินมั่วอยู่แล้ว
เยอะๆอ่ะเพราะเราไม่ได้ใช้ในรถเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังใช้จนแบบสุดท้ายก็ยังเปียก
อ่า นอกเหนือจากเช็ดฝ่าเท้านะคะก็สามารถเช็ดคราบน้ำตาแล้วก็ปาก
ไม่รู้อะเช็ดให้ก่อนเช็ดให้ก่อน
คือเช็ดได้ตั้งแต่หัวจรดรูตุสเลยนะคะของหมา เช็ดได้ปลอดภัยทำมาเพื่อสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ วันนี้เราก็เลย
เออ แล้วเดี๋ยวแม่ก็ปัด
เอาทิชชู่มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ
ไม่ปั่นหรอกก็เลย
เพราะว่านางตัวเลอะมากของออก้าบ้านออก้านะคะพาลูกไปเล่นทะเลไปเล่นทราย แล้ววันดึกวันดีคืนดีก็ขี้เกียจอาบน้ำให้ใช่ไหมแล้ววันรุ่งขึ้นก็คือผื่นขึ้นหลังจากนี้นะ ถ้าเกิดวันไหนขี้เกียจอาบน้ำนะ เอาทิชชู่เปียก aboxthailand ไปใช้นะคะ เพราะอะไร นี่เขามี shea butter นะคะ ที่ถือว่าเป็น super moisturizer เหมาะสำหรับหมาที่ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย และเกิดการอักเสบได้ง่ายนะคะ รวมถึงเป็นแหล่งวิตามิน อี แล้วก็มีอะโลเวล่าเนี่ยเป็นส่วนประกอบเพื่อช่วยให้ผิวชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ หรือว่าอย่างสำหรับหมาที่ไม่ค่อยอาบน้ำสองเดือนอาบทีหนึ่งอาจจะขยายเวลาเป็นสี่เดือนได้ด้วย aboxthailand อันนี้ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของตัว Silver Nano ช่วยในการดับกลิ่น แล้วก็พวกแบคทีเรียที่ติดตามขนหมาอะไรเงี้ยผิวหนังเนี่ยก็สามารถเช็ดออกได้เหมือนกัน
ไปเร็ว
แล้วก็มาถึงตอนที่เราจะแจก ทิชชู่เปียกให้กับคนดูบ้างนะคะ ง่ายๆเลยสำหรับใครที่ฟังสรรพคุณของ aboxthailand มาแล้ว แล้วอยากจะทดลองใช้บ้างนะคะ กติกาของเราข้อแรกเลยคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้จะต้องเป็น subscriber ของเราอยู่แล้ว ดังนั้นไปหาเพื่อนที่ยังไม่ได้
เตยหยิบตู้มาไหม
sub เรามา sub เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ แล้ว สอง ก็คือไป follow Instagram ของ aboxthailand เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตรงลิงก์ด้านล่างนี้แค่นี้เลยง่ายๆ
อัพก่อนได้ไหมอัพ
สอง ข้อนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยทัก ไอ จี Dapper มา สิบ บ้านแรกที่ทัก Instagram เรามานะคะ ข้อความมาหาเราเราจะส่งทิชชู่เปียกที่เขาบอกว่าเปียกที่สุดณตอนนี้ แล้วพร้อมสรรพคุณอีกมากมายหลายสิ่งอย่างที่เราบอกไปแล้วก็อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ เราจะส่งอันนี้ให้มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทไปให้ใช้ฟรีเลยหนึ่งแพ็คเนี่ยมีประมาณ แปดสิบ แผ่นได้นะคะ แล้วก็หลังจากเปิดใช้งานแล้วเนี่ยเขาบอกว่าปิดให้สนิทเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สาม ปีเลย แต่เราก็เชื่อว่าเดือนเดียวก็หมดแล้วเนาะ นี่นะคะ ของดีจริงๆ เราอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ ใครที่สนใจก็ทักมานะ สิบ บ้านแรกเราส่งให้ฟรีเลย Dapper, come. Good boy.